ข้อ10ครับจัตุรัสมีพื้นที่144ตารางเซนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าความยาวด้านมันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็สมมุติก่อนว่าความยาวด้านเป็น x ให้ความยาวด้านเท่ากับ x แล้วก็ยกเงื่อนไขของที่เขาบอกมาเนาะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นะครับ เป็น144ตารางเซน ยกสูตรของมันมาจัตุรัสพื้นที่คือด้านคูณด้าน ตอนนี้ด้านคูณด้านต้องได้144ความยาวด้านที่ตั้งไว้คือตัว x x คูณกับ x ตัวเลขตัวเดียวกันคูณกันได้144 144ยังเป็นเลขที่เรานึกออกครับว่าเกิดจากเลขตัวเดียวกันคูณกันคือเลขอะไรครับ12 x คูณ x คือ12คูณ12จึงสรุปได้ว่า x ต้องเท่ากับ12เซน พื้นที่เป็นตารางเซนพวกความยาวด้านก็ต้องหน่วยเป็นเซน ครับ ดังนั้นความยาวด้านเท่ากับ x เท่ากับ12เซน ความยาวรอบลูกเกิดจากความยาวด้าน4ด้านมารวมกัน4คูณความยาวด้าน ก็4คูณ12ก็48เซน ใครเสร็จแล้วลองข้อ11เลยครับข้อ11ก็ยังไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับ แม้จะเกินสูตรคูณแม่12ไปแล้วแต่ตัวเลขเนี่ยเราน่าจะพอดูออกว่ามันจะเกิดจากอะไรคูณกันได้ ข้อ11บอกว่าจัตุรัสมีพื้นที่400ตารางเมตร400ตารางเมตร งั้นความยาวด้านที่เราจะกำหนดตอนนี้ ก็ต้องให้มันเป็นหน่วยเมตรแล้วนะครับ x ที่ว่าตอนนี้หน่วยเป็นเมตรนะครับ นะ ให้ความยาวด้าน เท่ากับ x เมตร เอาเงื่อนไขพื้นที่จัตุรัส เท่ากับ400ตารางเมตร พื้นที่จัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้าน x คูณ x แล้วได้400เด็กๆลองนึกครับ เลขตัวเดียวกันคูณกันแล้วได้400ก็คือ20เพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับ20หน่วยของความยาวด้านเมื่อหน่วยพื้นที่เป็นตารางเมตรหน่วยของความยาวด้านก็ต้องเป็นเมตร ครับ งั้นความยาวด้านเท่ากับ x เท่ากับ20เมตร ความยาวรอบลูกคือ4คูณความยาวด้าน4คูณ20ก็80เมตร